นายอำเภอบางละมุงนำอาสาสมัครจับบ่อนพนันค้นเจอบัญชีส่วยตำรวจนายกรัฐมนตรีเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วหรืออย่างไรพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยธ.กล่าวว่าถ้านายกรัฐมนตรีเห็นการจับบ่อนพนันและสถานบริการผิดกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและฝ่ายปกครองเป็นเรื่องปกติโดยไม่คิดลงโทษตำรวจผู้ใหญ่ไม่ว่าผู้บังคับการหรือผู้บัญชาการผู้ละเลยต่อหน้าที่กันเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นก็ควรยุบกองบัญชาการตำรวจเสียดีกว่าจะได้ไม่สิ้นเปลืองภาษีประชาชนโดยไม่มีประโยชน์อะไรแล้วให้ตำรวจอยู่ใต้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อจะได้จัดการปัญหาและควบคุมให้ตำรวจทำหน้าที่รักษากฎหมายเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยในจังหวัดได้